ห่วย ถือกล้องโดยบ่มีไม้เซลฟี่ ความสามารถเติบหนึ่งอยู่เด้อ สิบ่ให้สั่นได้นี่ บุ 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 ผมเฮ็ดสารคดีก่อนจะเป็นพระพุทธรูปอยู่
แบบบุญๆ ขึ้นมาแบบ เฮาโทสะแบบบุญ บุญแบบนี้ก็บุญ เฮาโทสะแบบว่า แต่ว่าโทสะของพุทธะ ที่ว่ามาคนดีที่มา เอาอยู่ในภาพภาพเลย เอาโยมมันเอาเสาก่อนหลุดวะ เอารถตำรวจจะขาวหลุดวะ ไม่ใช่มันยังไง
คันมีแปดขาก็เด็ดมันออก เหลืออยู่สี่ขา มันสิแล่นไปทางไหน มึงหมุนไปข้างเดียวเท่านั้น <coughs> เดี๋ยวให้หลวงพ่อขึ้นมาเต็มที่ก่อน ไป ขึ้นไป
ตัดใหม่
โอ้ ไม้กระเฒ่า หมู่เฮานี่เปรียบเทียบคือจั่งอันนั้น งู งู
มันอยู่ในห้อง เดี๋ยวมันอยู่ในห้อง
สารคดีครับ ตามรอยพระพุทธบาท
เพราะว่าเฮาเป็นเจ้าเรื่องมัน
เขาใส่เล่ห์เหลี่ยมเนาะ พอเขาใส่เล่ห์เหลี่ยมเฮา เฮามันพัดใส่เล่ห์เหลี่ยม ใส่ความสงสาร ใส่ความเอ็นดูของเฮา หลวงพ่อตาต้นไขจนเบิดเนาะ
มันผมก็ไปหาพี่น้องผมอยู่พุ้น ผมหานี่ ผมโทรไป พูด มึงขนาดข้างที่มึงมันก็เจ็บเหตุ ผมบ่ได้ถอนเลยอาจารย์ ผมออกมาพี่ ผมมาหาพี่น้อง แต่ที่ใจก็อยู่ด้วย เออ เห็นไหม น่าแสดงว่ามันแม่นนะ แสดงว่าปั๊บมาโทรมาปั๊บ มันก็เป็นราคาให้ดีเลยนะ เนี่ยมันบ่เจ็บ มันอยู่นำผมมาด่วน มันผมบ่ ของถั่วมันเหลือเล่นไปหาเจ้าของนะ ก็ไปที่ แต่ตอนนี้ก็ โอ้ย เฒ่าย่างนำกันบ่ได้ ดีนะ ก็คืองานทีนี้เสีย แล้วก็ถ่ายสู้กันเนาะ
สู้กันแล้ว อยู่ไกลกัน แข่งกันลีเด่น ผมเป็นหน่วยทำคลิปดอกพี่ สารคดีกว่าจะเป็นพระพุทธรูป ปรุงธาตุ ปรุงธรรม โอ้ หลายอย่างหลายแนว
แต่ว่ามาบ้านว่าก่อนมันนอนไม่ดีเนาะ แล้วไปถามว่าเขาบอกข้ามบอกเนาะ
แม่น
โอ้ย สองสามสอง
ห่วย บารมีเฮาก็จนว่าแล้วเว้ย
นอนอยู่พุ่นเลยครับ นอนอยู่ข้างสองแล้วก็ค้นมาถ่ายลงไปมองลุ่มอีก โขนพระธาตุสร้างคักๆ
ครับ
ถ้าหลวงพ่อสองมามันก็เล่าเป็นมา
เออ
พระอยู่นั่นก็เป็นมา เฮาอุตส่าห์เฮ็ดคุณงามความดีเพิ่นได้พาหมู่พาพวก
ว่ากูเป็นม่านเฉย
เพราะว่าพระหลวงพ่อสองเป็นม่าน แล้วว่าพระธาตุนี่ยังหมู่เฮาเอาไปสร้างเป็นม่าน โอ้ เฮาย้อนหลังมาแล้ว เออ ผู้เอาไปนี่เจตนาบริสุทธิ์ผุดผ่อง
<laughs> เขาเหลือไว้อยู่เนาะ
จะไปน้อมจิตไปนำหลวงพ่อได้สร้างไปก็บ่ได้บุญได้กุศลเพิ่นว่า
เออ ทางนี้ไปคือเก่าแม่นบ่
เฮาก็ไปหาพี่น้อง ไปคือเก่า
คนพี่น้องมาเต็ม
บ่คนไปจังได๋ เขาขนพระธาตุไปด้วยความบริสุทธิ์ โอ้ย ที่ละเนาะ พวกผม พวกพี่กอบ พวกพ่อแม่พี่น้อง
เทจนแล้วพู้นแหล้ว
ถ้ามันโตกันเก่งไม่ซอยกันนะ
เทิงถาดเทิงเท เหลือแต่แต่งซั่นตัว อันจะลักเพิ่นแต่งซั่นตัว
เป็นมาโอ้ นี่มันเป็นถาด เป็นถาด ถาด ถาด แม่น
หมู่เฮาบ่เสยแล้ว พลังงานหลวงพ่อสองเพิ่นคุมไว้อยู่ ก็เสียนี่เพิ่นให้เฉยๆ ไว้นะ อยู่ซื่อๆ นะ
เพิ่นบอกกับพี่เนาะ ซั่นน่ะ พี่ได้เฮ็ดงานกับเพิ่นได้เนาะ
บอกกับผม ผมมันเสย เพิ่นโทรมาผมก็บ่รับโทรศัพท์ ผมก็มารอพระเสย ผมมันมึนอยู่แล้วเด้
ผมก็ว่า ไปนอนเด้อ ว่าจังซี่
ห่วย ผมว่าสร้างพระเว้ย มันบ่ได้เกี่ยวดอก ผมว่าม่านก็สิม่านนะ สิสร้างคือเก่าหรอวะ แม่นครับ เขาสิตัดกำลังเฮา
บัดนี้ช่วงหลังๆ น้อมจิตไปเบิดอันนี้ เพิ่นว่าจังได๋ หลวงพ่อฮู้จักบ่ พอมันแผ่หมู่เฮาแล้ว ผมล้างความเป็นมารออกในองค์พระนั่นเด้อละ เพิ่นว่า กลายเป็นพระใสแล้ว เพิ่นว่า ตรงนี้ เอาไปสู่วิธีล้างเด้อนี่
แม่น บ่ยอมไหน
ผมล้างออกแล้วละ เพิ่นว่า
จับได้ก็จับได้ อันนั้นยอมรับก็ยอมรับเครื่องเดียว จุดๆ จุดๆ ก็โทษให้กันบัดนี้ เออ โทษไปโทษมาทำท่านะ
เออ อ้างนางเอ้ย พวกผมสามคนมันบ่แม่นเกี่ยวกัน มาจากผู้กองแล้วก็มาจากมันนั่นล่ะ มาจากเพิ่นนั่นล่ะ มาจากมันนั่นล่ะ เป็นของเฮาแล้วก็จิตศรัทธาของหมู่เฮา
โอ้ย เฮาแบบข้างน้ำตามทะเลไป
ลูกพระลูกหลานของหมู่เฮาเด้ ไก่บางคนก็หลอดล้มหลอดตายมาด้วยความศรัทธา นี่ล่ะ เฮาสิได้มาแก้ฟันหลวงพ่อสองนี่ ที่บอก ที่บอก หลังสร้างได้
หลวงพ่อสองแล้วเพิ่นพักไว้
แต่ก่อนน่ะผมก็บ่ทันผ่านทางมากับเพิ่นนี่สิพาไปหาหลวงพ่อสอง มาก็กดผมกับพี่บอยไว้ บ่ให้พาพี่ไปนะ บัดนี้หลวงพ่อบุญเพ็งลาวก็ฮู้ พี่ก็ฮู้ ผมก็ฮู้ ครบปี เพิ่นก็พาไป
โอ้ย ใครเนี่ยแต่รุ่นฮอบบิทแล้วบ่ต้องก้มเนาะ คุณบอยจังซี่แหม
มาเพิ่นก็คือย้อนหลังเลยเนาะพี่เนาะ
เออ
เป็นม้าอีกเนาะ
มันสิไขออกเรื่อยๆดอก
แล้วมันเว้าเนี่ย เรื่องไหนเว้า ก็เฮ็ดเนี่ย เขาเว้าไปนำ เขากวดน้ำเนาะ มีความศรัทธา เขาก็มีปัญญากำกับอยู่ไหน ผมถึงว่าจั่งซั้น ผมก็มีปัญญาที่ ผมมีปัญญาตาผีเจ้าที่เฮ็ดแนวเรา แต่ผมมาอยู่วิชาเราเนาะ ในความที่เราเว้าเนี่ย มันก็สิมีความดีของผมที่อยู่ในหัวใจผมอยู่หั่น บ่ได้ยากมันก็ได้
ผมรับบ่ได้จนผมดีดออกแล้ว
เพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดงานกับเราอย่างเดียว มัน เราคุยกันเรื่อง เขาคุยให้ละ เขาจะเป็นหมู่ซื่อนะ เรื่องหมู่เรื่องพวก ง่ายๆว่า มันก็บ่มีหมู่อะจ้ะ คุยไปคุยมาก็บ่มี
ไปคุณไป คุณต้องอยู่ในอันนั้นไข่ผมเด้ โอ้ย คือตัดแหลมแถวไม้นั่น บ่ไม้เทิงๆ แหม ทั้งหัวมัน คือบ่เกลี้ยนให้มันตู่ๆ แหน่ มันสิแทงเจ้าของเด้ เกลี้ยน เกลี้ยน เกลี้ยนนะ เกลี้ยนใส่ขอนน่ะ อันตรายเด้ ถ้าเธอเจ้าของตูดล้มไปมันสิค้ำคอเจ้าของนะ <coughs> ทางล่างบ่เป็นหยังดอก <coughs> ไป แม่น มันตะหลูดไปมันสิเสียบคอเจ้าของ
แซ่บครับ ยัง
ยัง ฮะ บ่ ร่างแดงบ่ เจ้าก็ถ่ายสมุนไพรไว้นี่สิ
บ่ อุดถ่าย อุดถ่ายเอาเก็บ ให้บ่รอดมาบ่นี่
บ่
เสื้อผิดกระแสแดง ล่าง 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 ข้างในมันสีแดงๆ ไทยอยู่นี่ ไทยอยู่ข้างใน บ้านเพิ่น
ถ่ายดิ ถ่ายเนาะ